แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ทาง Oxfam ระบุแน่นอนนะคะ Oxfam นี่เป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงหากำไรในอังกฤษนะคะแล้วเขาก็มีวัตถุประสงค์หลักนะคะก็เพื่อที่จะลดปัญหาความยากจนหรือว่าความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นทั่วโลกเขาไปทำการ research ข้อมูลนะคะแล้วก็พบว่าไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีเบอร์ไหนก็ตามนะคะในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาคนกลุ่มนี้รวยขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะโดยทำให้คนรวยอยู่แล้วเนี่ยนะคะที่อาจจะเป็นแค่เศรษฐีกลายเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีก็อาจจะกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีได้เช่นกันนะคะโดยย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่ปี 2020 ที่เริ่มมีโควิด -19 ระบาดในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะคะพบว่าในช่วงเวลานั้นเองค่ะมีมหาเศรษฐีที่เป็นระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะในช่วง 2 ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 573 คนนะคะทำให้เศรษฐีที่มี billion นะคะหรือ billionaire เนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นเป็น 2,668 คนค่ะพูดง่ายๆก็คือจริงๆแล้วช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทุกๆ 30 ชั่วโมงหรือวันกว่าๆเนี่ยนะคะจะมีมหาเศรษฐีระดับพันล้านเพิ่มขึ้น 1 คน 30 ชั่วโมงเศรษฐีพันล้านเพิ่มขึ้น 1 คนแต่ว่าเขาก็แตะร้อยล้านอยู่แล้วนะคะแต่แค่ยกระดับความรวยของเขาขึ้นมานะคะโดยข้อมูลเหล่านี้วิเคราะห์มาจากข้อมูลจากทาง Forbes นะคะซึ่งก็ตั้งใจแหละค่ะที่อยากให้บรรดาประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะได้ตระหนักถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ห่างกว้างขึ้นในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะและ Oxfam เองจริงๆเลือกเปิดเผยรายงานในช่วงที่มีการจัด World Economic Forum ที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเวทีสำคัญที่บรรดามหาเศรษฐีแล้วก็ผู้นำทั่วโลกแล้วก็คนมั่งคั่งเนี่ยไปรวมตัวกันนะคะซึ่งจากข้อมูลก็พบนะคะว่าเศรษฐีที่มูลค่าทรัพย์สินสุทธิรวมกันเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นถึง 3.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 2 ปีที่ผ่านมาทรัพย์สินของคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นถึง 42% นะคะไปอยู่ที่ 12.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ก็ได้รับการสนับสนุนจากความแข็งแกร่งของตลาดหุ้นค่ะเนื่องจากว่ารัฐบาลทั่วโลกอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่านนโยบายการคลังหรือนโยบายการเงินนะคะซึ่งนั่นก็ทำให้สภาพคล่องนั้นไหลเข้าสู่ตลาดอย่างมากซึ่งนโยบายดังกล่าวก็มีเพื่อที่จะพยุงเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นจากช่วงวิกฤตโควิด -19 ไปได้แต่แน่นอนค่ะว่าผลนั้นไปส่งผลบวกกับคนบางกลุ่มนะคะโดยเฉพาะกลุ่มมหาเศรษฐีจากอุตสาหกรรมอาหารและพลังงานค่ะซึ่งรายได้นั้นต่อเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด -19 จากสภาพคล่องที่ล้นนั้นก็ทำให้ราคาอาหารสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆพุ่งสูงขึ้นมหาเศรษฐีกลุ่มภาคอุตสาหกรรมอาหารและพลังงานก็มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นด้วยนะคะโดยถ้าไปดูเฉพาะกลุ่มมหาเศรษฐีในภาคอาหารและการเกษตรค่ะเห็นความมั่งคั่งของตนเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะคะ 182,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐพูดง่ายๆคือเฉพาะกลุ่มอาหารและเกษตรนะคะคนที่เป็นมหาเศรษฐีในกลุ่มนี้มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นมา 45% ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีมหาเศรษฐีด้านอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 62 คนด้วยกันนะคะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็คือกลุ่มพลังงานหรือว่าน้ำมันนะคะนั่นก็คือก๊าซแล้วก็ถ่านหินต่างๆเนี่ยความมั่งคั่งก็เพิ่มขึ้นมาเช่นกัน 53,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 24% นับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะคะ นอกจากนี้มีอีกหนึ่งกลุ่มมหาเศรษฐีนะคะที่ได้รับอานิสงส์เต็มๆจากโควิด -19 ก็คือมหาเศรษฐีในกลุ่มอุตสาหกรรมยานั่นเองค่ะยาและเวชภัณฑ์กลุ่มนี้มหาเศรษฐีเพิ่มขึ้น 40 คนนะคะทำให้ทางด้านของอุตสาหกรรมยานั้นได้รับอานิสงส์ไปหลังจากโควิด -19 ทำให้มีเงินไหลเข้ากลุ่มนี้อย่างไม่ขาดสายค่ะแต่ไม่ใช่เพียงเท่านั้นค่ะกลุ่มเทคโนโลยีก็ไม่น้อยหน้านะคะเพราะว่าถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่แจ้งเกิดให้กับบรรดามหาเศรษฐีจำนวนมากทีเดียวนะคะที่เป็น billionaire นะคะโดย 7 ใน 10 ของคนรวยที่สุดในโลกนะคะก็ล้วนมาจากภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่คุยกันที่พี่วิทย์เล่าให้ฟัง2คนอีลอน มัสก์คนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคนที่เป็น CEO ของ Tesla แล้วก็ SpaceX นะคะรวมถึง Bill Gates เองซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft แล้วก็ Jeff Bezos นะคะซึ่งเป็นเจ้าของ Amazon นะคะอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของทางอเมริกาแล้วก็ยังมีอีกหลายคนทีเดียวนะคะซึ่งล้วนอยู่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแล้วก็กลายเป็น billionaire หรือบางคนก็มากกว่านั้นด้วยนะคะโดยความมั่งคั่งของคนกลุ่มนี้ก็คือคนที่เป็นมหาเศรษฐีในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 436,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะมาอยู่ที่ 934,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นราว 50% ด้วยกันในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาค่ะคำถามคือเอาตัวเลขมาบอกเพื่ออะไรนะคะทางด้านของ Max Rawson ซึ่งเป็นหัวหน้านโยบายความเหลื่อมล้ำของทาง Oxfam นะคะบอกว่าความมั่งคั่งส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นในช่วงปีแรกของการระบาดโควิด -19 ก็คือช่วงปี 2020 ที่เราเห็นตลาดหุ้นนั้นขยับขึ้นสูงนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมที่เราคุยไปเนี่ยได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆหลังจากนั้นการขยายตัวก็ทรงตัวค่ะก่อนที่จะปรับลดลงเล็กน้อยเพราะว่ามีช่วงราคาของหุ้นที่ปรับตัวลงก็ทำให้ Net Wealth นะคะหรือว่าความมั่งคั่งสุทธิของคนกลุ่มนี้ลดลงนั่นเองอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของ Oxfam บอกว่าปัญหาโควิด -19 ซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำวิกฤตเงินเฟ้อก็ดันให้ราคาอาหารพลังงานแพงขึ้นประชากรทั่วโลก 263 ล้านคนค่ะกำลังตกอยู่ในสภาพยากจนขั้นเลวร้ายในปีนี้ปี 2022 นะคะซึ่งจะฉุดรั้งความก้าวหน้าที่ดำเนินการมาหลายสิบปีค่ะพูดง่ายๆก็คือ 263 ล้านคนจนสุด ในขณะที่มีคนถึงประมาณ 2,668 คนเท่านั้นที่รวยสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น billionaire มหาเศรษฐีพันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งลอสันยอมรับค่ะว่าไม่เคยเห็นเลยนะคะ ช่วงเวลาที่คนรวยรวยขึ้นมหาศาล แล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นถึงกว่า 500 คนที่เป็น billionaire ทำให้ล่าสุดกว่า 2,600 คน ขณะที่คนจนนั้นก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นมหาศาลเช่นกัน เป็นกว่า 263 ล้านคนนะคะ ซึ่งตัวเลขที่คนรวยรวยเอารวยเอา คนจนจนเอาจนเอารวยกระจุกจนกระจายแบบนี้ เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ทีเดียวนะคะและตอนนี้มีประชากรจำนวนมากทีเดียวนะคะที่ต้องเผชิญกับภาวะค่าครองชีพสูงจนไม่สามารถประคองชีวิตอยู่ได้นะคะเพราะว่าสินค้าจำเป็นในสัดส่วนการใช้จ่ายของเขาเมื่อเทียบกับรายได้เนี่ยราคาขยับขึ้นหมดเลยค่ะราคาอาหารพลังงานนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะประคองชีวิตแล้วแต่ก็เป็นไปได้ด้วยความยากลำบากตัดภาพไปอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็มีความมั่งคั่งมากเกินพอนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าคนที่มีความมั่งคั่งมากเกินพอนี้ก็ยิ่งส่งผลให้ความถ่างของความเหลื่อมล้ำมีเพิ่มสูงขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่ Oxfam แนะนำนะคะเพื่อสกัดไม่ให้ความเหลื่อมล้ำสูงไปกว่านี้เพราะอย่าลืมนะคะว่าทุนมหาศาลก็ตามมาด้วยโอกาสที่ในการต่อยอดทุนต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Oxfam จึงแนะนำนะคะอยากให้รัฐบาลทั่วโลกค่ะต้องปฏิรูปมาตรการภาษีเลยนะคะสิ่งที่เขาแนะนำก็คือให้จัดเก็บ ทั้งบรรดาบริษัทก็คือนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาที่มีส่วนความมั่งคั่งล้นเหลือเกินไปให้จัดเก็บภาษีจากเงินส่วนนั้นนะคะซึ่งเขาบอกว่าอยากจะให้จัดเก็บภาษีหลายด้านทีเดียวด้านแรกค่ะเป็นภาษีชั่วคราวนะคะให้เก็บถึง 90% ของกำไรส่วนเกินของบริษัทนี่คือภาษีชั่วคราวที่จะเก็บกับนิติบุคคลซึ่ง Oxfam แนะนำนะคะเช่นเดียวกับภาษีแบบครั้งเดียวสำหรับความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีชั่วคราวคือเก็บครั้งเดียวจบนะคะคือกำไรเยอะไปก็ขอทริมส่วนกำไรมาแบ่งเป็นภาษีให้กับภาคสังคมสักหน่อยนะคะโดยเขาแนะนำแบบนี้บอกว่าสำหรับคนที่รวยมากๆนะคะถ้าใครถือครองทรัพย์สินมากกว่า5ล้านดอลลาร์สหรัฐให้เก็บภาษี 2% ถ้าใครถือครองทรัพย์สินมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้เก็บภาษี 5% ซึ่งถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำนี้นะคะก็มีภาษีชั่วคราวทั้งส่วนนิติบุคคลแล้วก็บุคคลธรรมดาเนี่ยหวังว่าจะทำให้ทั่วโลกระดมเงินได้ถึง 2.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ นี่คือคำแนะนำจาก Oxfam แต่ความเป็นจริงเป็นอย่างไร Oxfam ทราบดีค่ะ รัฐบาลหลายประเทศไม่สามารถออกนโยบายแล้วก็มาบังคับใช้เรื่องของภาษีดังกล่าวได้นะคะ อย่างไรก็ตามทางด้านของ Oxfam ทราบดีนะคะ ทางด้านกาเบรียล่า บูเชอร์ กรรมการบริหารของ Oxfam International ก็เลยเตือนนะคะ ว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ 10 ปีที่หลายประเทศพยายามต่อสู้กับความยากจน จนทำให้เส้นของความยากจนนั้นขยับยกขึ้นมาทั้งแผงแล้วเนี่ยท้ายที่สุดนะคะจะกลับลงไปแล้วก็ลึกกว่าเดิมได้ เพราะว่าผู้คนหลายล้านคนนะคะต้องเผชิญกับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้น และทำให้เอาตัวแทบจะไม่รอดนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งเสียงดังๆเลยค่ะจาก Oxfam นะคะองค์กรการกุศลไม่แสวงหากำไรที่พยายามจะกีดกัน โอกาสในการที่จะสร้างความเหลื่อมล้ำให้ลดลงนะคะ แต่ก็ต้องท้ายที่สุดขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วก็ความตั้งใจนะคะของคนกลุ่มที่มีมากเกินพอเหล่านั้นว่าพร้อมจะร่วมมือหรือเปล่าแต่จริงๆถ้าใครได้พอเห็นข่าวใน World Economic Forum มีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่ม Wealth เนี่ยนะคะเขาไปยืนถือป้ายด้วยเหมือนกันว่าเขายินดีจะให้รัฐเนี่ยนะคะเก็บภาษีจากพวกเขานะคะ ซึ่งก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จากกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ